การกำจัดของเสียและสารพิษที่สะสมอยู่ในลำไส้ เพราะลำไส้ใหญ่เป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายหากของเสียและสารพิษมีการสะสมในลำไส้มากขึ้นอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคมะเร็งการดีท็อกลำไส้สามารถทำได้หลายวิธีเช่นการกินอาหารที่มีเส้นใยสูงดื่มน้ำให้เพียงพอการสวนล้างลำไส้และการทานเสริมอาหารเพื่อสุขภาพโดยตรง ประโยชน์ของการดีท็อกลำไส้ ช่วยทำความสะอาดของลำไส้และกำจัดของเสียหรือสารพิษที่สะสมอยู่ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีลดอาการท้องผูกท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยให้ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ทางเลือกของการสวนล้างลำไส้ควรทำอย่างเหมาะสมและระมัดระวังเนื่องจากอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่นปวดท้องท้องร่วงคลื่นไส้อาเจียนในกรณีที่มีอาการเหล่านี้ควรหยุดการดีท็อกและปรึกษาแพทย์ ขั้นตอนการสวนล้างลำไส้เพื่อขจัดสารพิษ colon detox การสวนล้างลำไส้จะเป็นแบบระบบเปิดผู้รับบริการจะเป็นผู้ควบคุมเครื่องระบบแรงดันและปริมาณน้ำจึงช่วยให้ไม่เกิดอันตรายกับลำไส้สามารถส่งน้ำเข้าไปถึงลำไส้ส่วนต้นล้างลำไส้ใหญ่ได้ทั้งระบบโดยไม่ต้องออกแรงเบ่งอุจจาระโดยมีขั้นตอนดังนี้ วัดความดันโลหิตและชั่งน้ำหนัก พยาบาลจะนำผู้รับบริการไปยังห้องสวนล้างลำไส้และให้คำแนะนำอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนความรู้สึกขณะและหลังทำหัตถการ เริ่มทำความสะอาดลำไส้ใหญ่โดยใช้น้ำปรโอบริสุทธิ์ในระดับอุณหภูมิร่างกาย โดยการปล่อยน้ำเข้าสู่ร่างกายทางทวารด้วยสภาวะไร้แรงดันประมาณ 20-60 ลิตรเพื่อชำระล้างสารพิษและของเสียตกค้างอย่างนุ่มนวล ใช้โอโซนในการกำจัดอนุมูลอิสระออกจากลำไส้ เติมจุลินทรีย์ชนิดดี โปรไบโอติกส์เข้าทดแทนส่วนที่ถูกล้างออกไปเพื่อให้ลำไส้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การสวนล้างลำไส้จะใช้เวลาประมาณ 45-60 นาที นอนพักต่ออีกประมาณ 5-10 นาทีเพื่อขับถ่ายส่วนที่เหลือค้างอยู่ในลำไส้ออกให้หมดแล้วจึงค่อยทำความสะอาดร่างกาย หลังจากออกมาจากห้องสวนล้างลำไส้เจ้าหน้าที่จะวัดความดันโลหิตอีกครั้งและให้ชั่งน้ำหนักเพื่อเปรียบเทียบกับก่อนสวนล้างลำไส้ การปฏิบัติตัวหลังการสวนล้างลำไส้ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ 6-8 แก้วต่อวัน งดอาหารหนักท้องหรืออาหารย่อยยากเช่นเนื้อสัตว์ รับประทานอาหารประเภทโปรตีนย่อยง่ายเช่นเนื้อกุ้งเนื้อปลาหรือไข่แทน ควรเติมแบคทีเรียชนิดดีอย่างโปรไบโอติกเข้าสู่ร่างกาย หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหักโหมเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังการสวนล้างลำไส้สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ การสวนล้างลำไส้ทำบ่อยได้แค่ไหน การสวนล้างลำไส้ colon detox สามารถทำได้ในผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 18 ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะท้องผูกท้องเสียขับถ่ายไม่เป็นเวลา และผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอมีผดผื่นแพ้ง่าย โดยจำนวนครั้งในการทำนั้นในช่วงแรกสามารถสวนล้างลำไส้ได้ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อให้ลำไส้ขับถ่ายและนำของเสียออกมาจากร่างกายจนหมดอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเมื่อร่างกายสามารถปรับตัวกับระบบการขับถ่ายที่ต่อเนื่องมากขึ้นได้แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนมารับบริการเดือนละ1ครั้งได้ แต่ถ้ามีอาการท้องผูกควรทำ 1-2 สัปดาห์ประมาณ 3 ครั้งต่อเนื่องกันควบคู่ไปกับการดูแลเกี่ยวกับการรับประทานอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอ และปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพลำไส้ ข้อห้ามสำหรับการสวนล้างลำไส้ สำหรับการสวนล้างลำไส้จะมีข้อห้ามสำหรับผู้ป่วยบางโรคดังต่อไปนี้ ผู้ที่ผ่านการผ่าตัดลำไส้โดยเปิดลำไส้ให้ขับถ่ายทางหน้าท้อง ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ ผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ สตรีมีครรภ์ผู้มีภาวะเสี่ยงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุที่ร่างกายอ่อนเพลียมากๆ เช่นรับประทานอาหารได้น้อยเดินไม่ไหวนอนติดเตียง ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องหรือลำไส้ที่อยู่ระหว่างการรักษา ผู้ที่เป็นไส้เลื่อนหรือมะเร็งลำไส้ ผู้ที่ผ่าตัดช่องท้องไม่เกิน 3 เดือน ผู้ที่เป็นริดสีดวงอักเสบบวมแดงถ่ายเป็นเลือดสด ฮ่าฮ่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตทุกระยะ สรุป การดีท็อกลำไส้เป็นหนึ่งวิธีที่ต้องการเอาของงอเสียและสารพิษที่สะสมในสำไลออกจากร่างกายเพื่อสู่สุขภาพดังงอนั้นการดูแลลำไส้จึงมีหลายวิธีไม่ว่าจะการเลือกกินอาหารที่มีกากใยสูงการดื่มน้ำให้เพียงพอการสวนลำไส้และการเลือกกินอาหารเสริมสำหรับการดีท็อกลำไส้หรือได้รับการแนะนำจากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยตรง